เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo วาย ยี่สิบเก้า แบตอึดที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ลำโพงคู่เสียงกระหึ่ม ชิปเซ็ต Snapdragon หกแปดห้า ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที โทรศัพท์มือถือ vivo เปิดตัว Y วาย ยี่สิบเก้า นะครับทนทานพร้อมลุยนะครับในราคาเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมให้เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราอัพข่าวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับสินค้าใน Shopee ได้เนาะแต่อันนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติเบื้องต้นของโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ก่อน ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ สำหรับ vivo ตัวนี้นะครับเป็นตระกูล Y Series นะในรุ่นของ vivo วาย ยี่สิบเก้า พร้อมกับสโลแกนที่เขามีประจำรุ่นว่าทนทานพร้อมลุยนะครับ เอาแบบมาเพื่อตอบโจทย์ในการใช้งานที่ลื่นไหลนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่แบบ Blue Volt นะครับ ความสูงจุอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยทีเดียว ชิปเซตที่ใช้นะครับเป็น Snapdragon หกแปดห้า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Boost ที่ทรงพลังของลำโพงเสียงสตูดิโอนะครับ boost ที่สูงสุดถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความกระหึ่มอะไรเงี้ยนะ Entertainment เวลาเราดูหนังอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ดีนะครับ ราคาอย่างที่บอกนะครับน่าสนใจอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยทีเดียวทำให้ราคารุ่นนี้ไม่สูงนะครับ การชาร์จของแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าไปก็เร็วด้วยนะครับ แล้วก็ที่จะสามารถที่จะใช้งานเป็นแบตเตอรี่สำรองให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ผ่าน ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี Type C นะครับ พร้อมแบ่งพลังงานนะครับ ก็เทียบกับ power bank สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์เครื่องนึงอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยี Smart Charge นะครับ ที่เข้ามาช่วยให้ลดการเสื่อมของแบตเตอรี่ลงด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะชาร์จแบตเตอรี่ได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครั้ง หรือประมาณ ห้า ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ได้ถึง สามหมื่น ตารางมิลลิเมตรด้วยนะครับทำให้ มือถือ vivo วาย ยี่สิบเก้า น่าสนใจนะครับ ในเรื่องของ หน้าจอกระจกนะครับ ได้รับการผ่านมาตรฐานถนอมสายตานะครับ ที่ ยู วี Retina ด้วยนะครับ ถือว่าคุณสมบัติโดยรวมพื้นฐานค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ในส่วนมาตรฐานการกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ นะครับ ก็มาดูในเรื่องของสีบ้างเขาก็จะมีสีน้ำตาล Espresso เนาะแล้วก็สีขาว Marble นะ วางจำหน่าย สอง สีนะครับ ที่ vivo Brand Shop แนะนำให้ไปลองทดสอบเครื่องจริงดูก่อน ลองไปจับไปแตะดูลองใช้ดูว่าถูกใจไหมเนาะ เริ่มต้นที่แรมแปดกิกหน่วยความจำหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนแรมแปดกิกหน่วยความจำสองร้อยห้าสิบหกจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย